ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้งาน Google Scholar ครับ แบบง่ายๆ สบายๆ นะครับ Google Scholar เป็นของ Google ครับ เป็นเว็บไซต์ที่ไว้ใช้ค้นหางานวิจัย งานบทความวิชาการ บทความวิจัย งานประชุมวิชาการ หรือหนังสือ หรือสิทธิบัตรนะครับ ใช้ Google Scholar ในการค้นหาได้ ก็คล้ายๆกับ Google ครับ แต่อันนี้เฉพาะเข้ามาเอาไว้เพื่อเพื่อค้นหางานวิชาการเท่านั้นนะครับ การสมัครใช้งานก็ง่ายๆครับ ใช้ Gmail นะครับ สมัครด้วย Gmail นะครับ แล้วก็เมื่อสมัครแล้วก็มาแต่งโปรไฟล์ครับ มาแต่งโปรไฟล์ว่าเราอัพรูปเราเข้าไป ชื่อเราตำแหน่งอะไร สนใจงานด้านไหนนะครับ และถ้าใครมีงานวิจัยก็สามารถ add เข้ามา แล้วก็จะมีขึ้น ranking ขึ้นมานะครับ ว่ามีคนเอาไปอ้างอิงเท่าไหร่กี่คนอย่างไรนะครับ ผมจะไม่ขออนุญาตสอนการปรับแต่งนะครับ ผมจะมา preview การใช้งานง่ายๆนะครับ ต่อมามีเมนูลองค้นหาครั้งแรกเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราสนใจ สมมติผมจะค้นค้นหาคำว่ายุคของ Bunny World ไม่มีงานวิจัยใครกล่าวไว้บ้าง แล้วก็จะมีงานวิจัยเกี่ยวกับ Bunny World ขึ้นมานะครับ และในวงการวิชาการแล้วถ้าจะค้นหาข้อมูลเพื่อจะไปอ้างอิงเนี่ย มันก็ไม่ควรจะเก่าเกิน ห้า ปีนะครับ ก็เราก็มาเลือกตรงนี้ครับกำหนดช่วงนะครับ ผมปีไปนะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วผมก็ค้นนะครับ พอค้นขึ้นมาก็จะมีงานวิจัยขึ้นมานะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีถ้าสังเกตอย่างเนี้ย ก็จะแสดงว่ามีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราเข้าไปอ่านนะครับ เข้าไปอ่านได้ต่อไป แล้วก็คลิก สนใจในนี้เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ เข้าไปอ่านนะครับ นี่ผมถือว่าเป็น เอ ไอ ยุคเริ่มต้นนะครับ ที่สามารถช่วยให้เราค้นหาข้อมูลได้นะครับ นะครับ แล้วเราก็ปิดไปนะครับ นี่นะครับ อ่า แต่ถ้าเราสนใจต่างประเทศบ้างแล้วก็เอาคำว่าภาษาไทยออกไป ลองดูนะครับ ลองภาษาไทยออกไปนะครับ มันก็จะมีงานต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับ แล้วงานต่างประเทศดีอย่างไร ดีตรงที่ว่าเราสังเกตงานที่ดีไม่ดีเนี่ย ดูตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ ถูกอ้างอิงครับ ถูกอ้างอิงเยอะแสดงว่างานนั้นดี ง่ายๆเลยครับ งานนั้นดีนะดูงานนี้ protein section นี่นะครับ แล้วก็อ่าน abstract เออ น่าสนใจ พออ่านแล้วเข้ากับธีมงานเราแล้วก็ไปทำเป็นอ้างอิงได้เป็นทำเป็นการรีวิวได้นะครับ literature review ก็ใส่ได้ว่าเราเอามาจาก text เรื่องนี้มาจาก paper เรื่องนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราจะหาแต่เฉพาะประเทศไทยเราก็ใส่คำพูดเข้าไปครับ เครื่องหมายบวก แล้วก็พิมพ์คำว่าประเทศไทย บอกให้เขาว่าหาข้อมูลเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น นี่ครับก็จะขึ้นมานะครับ ที่มีคำเกี่ยวกับ Bunny World ในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีเรื่องประเทศไทยท่ามกลางการขยายกำลังของทหารธรรมชาติในภูมิภาค เรื่องการสื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์จักรวาลนฤมิตนะครับ การพัฒนารูปแบบศักยภาพผู้บริหารนะครับ ก็จะมี keyword กับ keyword เกี่ยวกับ Bunny World แต่ว่าข้อเสียของงานประเทศไทยก็คือมันได้รับการอ้างอิงน้อยนะครับ เห็นว่าอ้างอิงจะแทบจะไม่มีเลยนะครับ คือข้อดีของงานต่างประเทศคือมันมัน worldwide ครับ คนเข้ามาอ่านแล้วใครก็ได้สามารถเอาไว้อ้างอิงนะครับ นั่นคือถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเขียนเป็นภาษาต่างประเทศครับ แล้วก็ตีพิมพ์ที่ต่างประเทศนะครับ นี่คือการใช้งานแบบง่ายๆนะครับทีนี้มาดูเมนูมันมีเมนูอะไรอีกนะครับ มันก็จะมีห้องสมุดของฉัน ก็คือเราไปสนใจงานอะไรนะครับ เช่นเมื่อกี้นะครับ เราค้นเราค้นหาเรื่อง Money World อ่าค้นหา Bunny World นะครับ นี่นะครับไว้อย่างเงี้ยถ้าเราชอบ เราก็บันทึกครับ พัฒนาศักยภาพเราบันทึกเรื่องนี้ บันทึกไว้นะครับ บันทึกไว้แล้วเราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ว่ารออ่าน หรือชื่อที่เรา paper ที่เราจะเขียนว่าชื่ออะไร เช่น ตัวอย่างนี้ผมกำลังจะเขียนเรื่องสมรรถนะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ของผู้บริหาร ผมก็สร้างโฟลเดอร์นี้ไว้ แล้วผมก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ ผมก็เสร็จสิ้นนะครับ มันก็รวบรวมไว้ให้นะครับ ไว้อ่านภายหลังเอาไว้สืบ ไม่ต้องไปสืบค้นซ้ำนะครับ ว่าเราเคยค้นไปแล้ว แล้วก็เก็บไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมาอยู่ไว้ตรงตรงห้องสมุดของฉันนี่ครับ เราก็ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ แต่ถ้าเราเลิกแล้วไม่ชอบแล้วเราก็ลบทิ้งไปได้นะครับ เมนูต่อไปคือการแจ้งเตือน นี่เราการแจ้งเตือนเกิดจากอะไร เกิดจากเราไปติดตามครับ เราไปติดตามคนที่เขียนบทความวิชาการนั้น เช่น คนนี้นะครับ เรื่องนี้ เอ่อการติดตามได้คือเขาต้อง active ตรงนี้ด้วยนะครับ ชื่อเขาต้องขึ้นมาให้เราคลิกติดตามได้นะครับ อย่างนี้ติดตามไม่ได้นะครับ อลองไปหน้าแรกนะครับ คนที่ติดตามได้เช่น เเรื่องเรื่องนี้ถ้าขึ้นมาคืออะไร เรื่องที่เราค้นหาแล้วเราสนใจนะครับ มันก็จะขึ้นมาแนะนำให้เราอ่าน นะครับ อย่างนี้ครับ คนติดตามได้คือเขาต้องขึ้นชื่อแบบนี้ครับ ติ๊กแบบนี้ ชื่อเขาขึ้นมา แล้วก็เราไปคลิกตรงนี้ ติดตาม ถ้ามีการ งานใหม่ขึ้นมาติ๊กถูกก็ให้เตือนเราทางอีเมล มีการถูกอ้างอิงก็เตือนเราทางอีเมลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เรื่องการใช้งานเรื่องการติดตามนะครับ นี่ Metric Metric เป็นการวัดคุณภาพของวารสาร ว่าวารสารไหนตอนนี้ เป็นอันดับหนึ่งและเป็นยอดนิยมของการตีพิมพ์ นะครับ เราก็ สามารถ เข้าไปเลือกได้ว่าเราจะไปตีพิมพ์ในวารสารไหนนะครับ ดูทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ ดูดัชนีสูงมากนะครับ การถูกอ้างอิงสูงมาก นะครับ ตัวเลขยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ ranking หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้คือ เป็นการดูคุณภาพของวารสารนั้นๆด้วยนะครับ ทีนี้ต่อไปเมนูแจ้งเตือนก็พูดไปแล้วนะครับ ว่าเราติดตามใครก็จะมาเตือน นี่เราก็ยกเลิกได้นะครับ โอเค ส่วนการ ตั้งค่าก็คือเราจะเพิ่มว่าเราจะค้นหาเนี่ยใช้ภาษาอะไร นะครับ ลิงก์ห้องสมุดในกรณีที่ห้องสมุดซื้อฐานข้อมูลให้เราก็ใส่ลิงก์เข้าไป อย่างเช่น Harvard นะครับเราก็ไปเขาก็จะไปเชื่อม Database ของห้องสมุดนั้นมาให้ นะครับ ก็บัญชีชื่อบัญชีใช้ชื่อบัญชีอะไรสมัครนะครับ นะครับ แล้วก็ extension จะใช้ไหม เช่น จะเพิ่มการอ่าน พี ดี เอฟ เข้าไปใน Google Chrome อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ก็ ควรจะเพิ่ม extension เข้าไปนะครับ โอเค การใช้งานเบื้องต้น ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน เป็น เอ ไอ แบบ Basic Basic ที่ง่ายมากเลยนะครับ แต่ก็พึงใช้กันให้คุ้มนะครับ เช่นนะครับ การบริหารการศึกษายุคใหม่แล้วผมลองค้นนะครับ การบริหาร การศึกษา ยุคใหม่ นี่นะฮะ ค้นนะครับ มันก็ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ ทั้งปีเก่าปีใหม่ เราอยากได้งานใหม่ที่สุด เราก็กำหนดช่วงนะครับ ผมอยากได้ สองศูนย์ สองสอง เลย นะครับ สองศูนย์สองสอง เขาพูดถึง อะไรกัน นะครับ ถึงปัจจุบัน สองสี่ นะครับ เนี่ยฮะ ก็ขึ้นมา ก็จะมีรูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ยุคใหม่นะสังกัดเขตพื้นที่ขอนแก่นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าใหม่ ใหม่มากนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เนี่ย ใหม่มาก เนี่ยนะฮะ ถึงแล้วก็เข้าไปอ่าน นี่ครับ เบสิกของ การใช้ Google Scholar นะครับ แล้วก็พอเริ่มสนใจเราก็กดบันทึกบันทึกขึ้นไปห้องสมุดไว้ และเราก็ถึงเอาไปทำรีวิวต่อไป นะครับ นี่คือประโยชน์ของ Google Scholar นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ